มันเป็นแบบนี้นะ อันนี้มุมนี้ อันนี้เอ่อออกไปเนี่ยห้าเมตรยี่สิบออกไปเนี่ย แต่นี้ผมจะต่อระเบียงออกมาเข้ามาใน อู่อีกเมตรหนึ่งเพื่อให้เดินได้ไปข้างหลัง บ้านผมเปลี่ยนแล้วเอาไว้มุมนี้ มุมขวาเลย ทั้งนี้ไม่ได้มีที่เดิน เดี๋ยวนี้เราทำที่นั่งพักพิงกัน และผมคิดว่า เอ้ย เขาให้ห่างจากรั้วเท่าไหร่ ยี่สิบเซนเท่าไหร่ เราห่างจากรั้วหน่อยดีกว่า เพื่อไม่ให้มีปัญหาทีหลัง แต่ไอ้ ไอ้ห้องน้ำเนี่ยติดรั้วไปเลย เพราะว่า มันเป็นเสา แต่ตัวบ้านนะล่นเข้าไปหน่อย เดี๋ยวทำติดมากไม่ดี อาคารนี้ ส่วนบันไดยังไม่ต้องปล่อยมัน บันไดนะ บันไดปล่อยมันเลย อันนี้เป็นห้องน้ำข้างล่างเห็นป่ะ อันนี้จะเป็นห้องครัว ส่วนนี้เป็นห้องน้ำข้างบนเนี่ย ห้องน้ำบนอยู่เนี่ย เปิดมาอย่างนี้ ส่วนนี้เดี๋ยวทำเก้าอี้นั่ง เก้าอี้นั่งหรืออะไรก็แล้วแต่ นี่ทำกิจกรรมมีโต๊ะกาแฟกาแฟของผมนะ อ่า แล้วก็เสา เสามันอยู่ตรงนี้ แต่ผมจะไว้เดินเนี่ยยื่นออกไปอีกเมตรเดียวเนี่ยตรงนี้ แต่เสา เสาอยู่ตรงนี้ เสาหน้าสี่อยู่เนี้ย อันนี้เสามันอยู่ตรงนี้นะ เสาที่สร้างโรงงาน แต่เดี๋ยวผมจะยื่นออกมา แต่ว่าเงี้ยเพื่อ เพื่อให้มันเดินได้ เดี๋ยวผมค้ำยัน อันนี้ก็ปูพื้นนะ ปูพื้น อันนี้ก็ทำที่กั้น อาจจะเป็นเก้าอี้อะ เก้าอี้ที่คุยไว้อะ ไปนั่งพิงอะไรเงี้ย ข้างหลังนะ อันนี้หลังคาก็เพิงมังแหนนะ เดี๋ยวบังเบิงให้หน่อยก็แล้วกันนะ แต่ห้องเนี่ยผมดูแล้วเอา ยาว สี่เมตรมั้ง เดี๋ยวจะวัดที่ยาวเท่าไหร่ เมื่อกี้ออกแบบเมื่อกี้ลืม สี่เมตรห้าสิบสิ ใช่ สี่เมตรห้าสิบ เขาบอกแบบว่าสี่เมตรห้าสิบ เพราะว่ามันนี่นั่น เอ่อ มันต้องล่นทางหลังเข้ามา สี่เมตรห้าสิบ แล้วกว้างอ่ะ กว้างสามเมตรห้าสิบพอใช่ไหมเนี่ย เนี่ย กว้าง เพื่อจะให้มีพื้นที่ตรงนี้เยอะๆไง ใช่ไหม ใช่ สามเมตรห้าสิบเนี่ย เนี่ย สามเมตรห้าสิบเห็นป่ะ โอเค กว้าง สามเมตรห้าสิบ พอแล้วล่ะ สามเมตรห้าสิบ ก็เลยพื้นที่ พื้นที่มันจะเป็นอย่างงี้ เนาะ เราอยู่มุมนี้ไง เดี๋ยวตรงนี้ขึ้นโรงงานคุมเราอยู่มุมนี้เลย แต่ต้องการก่อห้องน้ำเนี่ยติดกำแพงเลย แต่ตัวบ้านเนี่ยล่นเข้าไปหน่อยก็แล้วกัน ตัวบ้านนี่ล่นเข้าไปหน่อย แต่ห้องน้ำเนี่ยติดกำแพงปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย โอเคนะนี่ก็ทำกันตกหน่อย กันตก อืมอันนี้ก็ ฉาบ อันนี้มันคือรั้วเนี่ย อันนี้รั้ว รั้วมันสูงประมาณเมตรห้าสิบเนาะโดยประมาณแล้วกันเดี๋ยวอาจอาจจะเป็นเมตรห้าสิบ ร้อยห้าสิบ รวมอยู่ประมาณนี้ รวมเมตรห้าสิบนะ แต่มันไม่ใช่นะเพราะว่าที่ย้วยเราไม่ได้วัดมาผมไม่ได้วัดมาที่มันจะย้วยนะ ย้วยหน่อยหนึ่งแต่นั้นเราประมาณว่าเป็นจัตุรัสก่อนนะแล้วกันนะอันนี้มันจะย้วยออกมาทางนี้ปล่อยมันไป อันนี้รั้ว ใส่สีหินในสโตนนะแล้วกันในหินนะสโตนโอเคเป็นหินนะโอเค โอเค ให้ดูมิติมิติมันได้ใกล้เคียงคือมิติให้ดูบ้านเนี่ยบ้านออกมาประมาณเนี้ยเราจะทำเนี้ย โอเคนะมันน่าพอก็พอดูได้เนาะ พอดูได้เนาะ โอเค